ครับ สวัสดีครับ นะนักตกปลา ที่ชื่นชอบหลงใหลในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ ที่ผ่านมา ลงเขื่อนตลอดนะครับ วันนี้ เปลี่ยนมาเป็นปลาบ่อปลาวัง นะครับ บรรยากาศ นะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณนะครับ ก็เป็นการมาเทสบ่อนะครับ ก่อนที่จะเปิดทริป นะครับ วันนี้ก็ มาแล้วกัน 3-4 คนนะครับ มี น้าไทย น้าเอกนะครับ แล้วก็ มาดิษนะครับกำลังตามมานะครับ เป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ อยากมาลองปลาช่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง ZIDMAN ANGLER ของพวกเราด้วยครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ
Catching beasts, no turning back. Fight the depths, unleash wrath, fish your foe, cross our path in the abyss. No one's safe, terror rules, none escape.
ผมว่าเหมือนเขาเติมน้ำอ่ะ
อืม
เขาให้สูบน้ำจากบ่อน้ำ
น้ำเปลี่ยนนะ
ใช่ไหม
ถ้าน้ำเปลี่ยนก็ ต้องไป
น่าจะไม่นานน่าจะเติมน้ำเข้ามาเก็บบ่อนี้เขาไม่ทิ้งน้ำ
โดนแล้วครับ อะไรครับ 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 โอ้ ดึงทำไมดึงแบบนี้วะ ช่อนครับช่อน ช่อนครับช่อน แล้วหนึ่งตัวครับ เอ้ ประมาณ6 ขีด 5 ขีด มาหนึ่งตัวแล้วครับ
ไม่ใช่กระชัง
กัดใบหลิว ใบหลิวครับใบหลิวครับ กระชังลงหน่อย
ลังเลว่า
หนึ่งแต้ม
จะตีตอนไหน
ตัวนี้เหมือนมันกัดตั้งนานแล้วนะ โอ้ นี่ น้าแทนเอาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง เหมือนกัน โอ้ยโดด ไปถ่ายน้าแทนก่อนโอ้โห ตัวนี้เป็นไงครับโอ้โห
2ครับ
เบ็ดเจ้าของ
ตัวเล็กผม
นี่ตัวเล็กตัวเล็กของน้าแทนครับ โอ้โห อ้วนอ้วนอ้วนอยู่
เต็มคำเลย
ประมาณ เต็มปากเต็มคำ กระดีกัดกระดีใช่ไหมครับเนี่ย
ใส่
โดนไปแล้วนะครับ3ตัวแล้วโอเคครับเดี๋ยวเอาใส่ตรงนี้ก็ได้ผมใส่กระชังไว้ครับน้าแทน
อ๋อไม่เราจะแยกเป็น
อ๋อ เดี๋ยวพอหมดบ่อนี้เราก็ใส่กระสอบไว้อันนี้คุดแล้วนะครับนี่
เลยครับคุดใหญ่เลย
คุด คุดแล้วครับ
อะไรพุทธ
ปลาคุดครับออกแล้วครับออกแล้ว
จริงเหรอ
นี่ใหญ่นี่
ใหญ่
ถ้าคุดนี่ถือว่าใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โหใหญ่มากเลย มันเป็นอะไรถุงพลาสติก <laughs> โอ้ สงสัยมันเอาไปเกาะถุงครับ
ผมไปดูปลาหนูเลย
โอ้ เอ้ยโดนโอ้ เฮกกี้สีสารเกือบแล้วครับมัวจะไปดู
มัวจะดู
มาเอาแบกหลังเลยมัน ดวงเดียวอะ
เรามีตัวได้ตัวแล้วไม่เป็นไรหรอก
ขาดเห็นไหม ไปแล้วเหยื่อผม
เอา
ถ้าผมเล็ก
พี่กัน
นายปลาได้ถ่ายคลิปไว้แล้ว
จะดีไปด้วยโอ้
นั่นโดนแล้วครับเอกโดนแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วอย่าถอยเยอะครับ
ส่งหน่อยอร่อยแน่
เฮ้ย เท่าหำเจ้าของแล้วครับตามไซส์ครับ
ส่งหน่อยอร่อยแน่
ถ้าแทนน่าจะใหญ่สุดถ้างั้นนะ <laughs> ของเอกหำน้อยนะครับได้เท่านั้นเลยครับ <laughs> โอ้
ส่งหน่อยอร่อยแน่
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม DJI อ่ะ
ยังไม่ได้กดถ่ายเลย
โอ้ย แบตกันหลายย่านยัง
ส่งหน่อยอร่อยแน่ โอ้สปินแล้วเนี่ย
ไม่ขาด
ฮะ
มันเป็นปมพี่ดึงเลยขาด เดี๋ยวค่อยต่อ
มันอาจจะไม่มีตัวแน่น
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ตอนเทสเนี่ย
โอ้ โหโคตรใหญ่เลยเป็นโล สวย หัว2 โล
หัวโต
เต็มเลย2 โล
โอ้โหไปแล้วครับอีกหนึ่งแต้มละ
พี่ตีไปทางไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวครับมาแล้วครับ
ปลานิล
มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ ปลาโอ้ปากกา มา เออใช่
ช็อกเกอร์
ซักเกอร์ปลาซักเกอร์
ช็อกเกอร์กัด ช็อกเกอร์กัดช็อกเกอร์
เกี่ยวหัวครับ โจ๊กเกอร์เกี่ยวหัวซักเกอร์ ไม่ขึ้นจิบอยู่นะอะไรวะ อยู่แล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่
อันนี้เลยครับนะเท็กซัสเหรอครับ
ดีก็ดี กัดกระดีวันนี้กัดกระดี
โอ้ย ไงฮะ ไทยเราโดนแล้วครับ โห งัดครับงัด
ไอ้เหี้ย กูโดนอะไรกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
งัดครับงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้โห ขาวมาเลยครับ <laughs> โอ้โหเข้าปลาเข้าปลา เรียบร้อย เรียบร้อย ขาด ระวังครับระวัง
น่าจะเป็นสวายพี่เขียว
หลุดแล้วมั้งนะ หลุดยังหลุดแล้ว <laughs> หลุดแล้ว
ดีที่หลุด
โอ้หลุดแล้วครับไม่ได้เห็นตัวเลยฮะ
ใช่ ไอสัตว์เอ้ย ปลาเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ปลาอะไรวะ ขาดแล้วมั้ง เชี่ย ขุด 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห 2 โล ให้ อ้วนตับเลย ขุด เออ สโตรบิก เอ๊ะ โอ้โห สายบาท อื้อหือ ใหญ่ครับ ใหญ่ โอ้ บิ๊กครับ ลูกหมูครับ
โอ้โหก็ตกใจหมดเลย แล้วเต็มปากด้วยนะ โอ้โห นี่ครับ ปลานิลกัดกระดี่แบบสะดุ้งอ่ะ เต็มปากเลย
โอ้ยพอดีเลยมึงกัดเลย ตกปุ๊บกัดปั๊บ
หมายถึงคนตกน้ำ
ปลาตายหรือเปล่าวะนี่
ต้องกัดไปยางซีแมนหรือเปล่าเนี่ย
เราไปคุยงานยากแล้วเติมน้ำกัน
อย่างหน่อย อย่างหน่อยมันก็ได้ตัวแล้วปะ
เดี๋ยวนี้มันต้องตึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เนาะ
ตอนมาเทสเนี่ย
นิ่มคือกูบ่
จะคุยใส่เลย สู้หน่อยขี่ไล่
ฟ้องวันนี้ตัน อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
เอา เอ้ย
หลุดแล้วครับ
โอ
สัตว์เอ้
ย้
ย เฮ้ยอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับนายเอกครับตัวใหญ่ครับ อิสโอธรรมะยังสี่บันใหญ่ดอกซ้ำหำ
วันนะ
หำใครหำมันครับ มาแล้วครับ
โอ้โหบอกเลย
นายเอกมาแล้วครับ
อร่อยอร่อยแน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หางยาวเลยว่ะ
ดูตัวหน่อยเท่าหำใครหำมันครับหำน้อยก็ได้ตัวน้อยอย่างนี้แหละครับโอเคครับ
เอ้ยไซส์นี้ดี
ไซส์สวย
อันนี้ไซส์ลูกชายผมไง โอ้โหลูกชาย
โอเคครับนายเอกครับหนึ่งแต้มจัดไป
ยังขนาดนี้
โอ้โห มากัดอะไรตรงนี้ ปานิน <laughs> โอ้มาอีกหนึ่งแต้มครับ เทสปานินครับ
แท้ผมแล้ว
อยู่แล้วครับโอ้อยู่แล้วครับ น้าแทนเจอของใหญ่ ใหญ่ตามขนาดนะ
เมื่อกี้ผมเสียวๆอยู่
<laughs> เอานึกว่าโดน ตามขนาดครับตามขนาด โอ้ เล็กยาวครับ
สั้นอ้วนขันเนี่ย
<laughs>
เทียนกับขันเลือกเอา
โอ้ พูดอะ
เคยหลุดแล้วจนแบบหลุดแล้วถอดใจไหมครับเคยไหม ต้องเคยมี moment นี้นะคนตกปลา แบบหลุดจนถอดใจอ่ะ
มีครับ มีครับมันจะเป็นบางช่วงครับ เอาอยู่แล้วครับน้าแทนครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่
นั่นไง
นั่น ใหญ่เพราะว่าหลุดนี่แหละ
ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลย
หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อสองสอง ไม่ได้นะ
โดนแล้วครับมาดิด โอ้ ปั๊มปั๊ม โอเค ไหนไหนเออ yes
Fucking finally!
นี่
<laughs> About time.
โอเค good
Where's my picture?
อุ้ย
เออไปแจ้งก็ได้แหละ นะ
อยู่แล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับดูปลาอะไรครับเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ นี่ครับ ของแท้ครับ เฮ้ มาดิด <laughs> โชว์ โว้ เจน
รถอัดข้าม
โอ้ปลาโห อย่างนี้เลย
ต้องอัดไปข้ามหญ้ามาเลย
เต็มปากครับเต็มปาก มาแล้วครับ โอ้โห ดูครับไซส์นี้ เดี๋ยวดูเลยนะครับไซส์นี้ นี่ครับ โอ้โห นิ้วครับเทียบ กับมือผม โอ้โหสุดยอดครับ ตัวลำดับเลยครับ
ก็ดี
สุดยอดครับ
แทงก็ดีเล็กก็ดีก็
โอ้ของจริงครับ2 โลมีแน่ครับตัวนี้
น่าเป็นไปได้แต่มันขึ้นหลายปากแล้วตรงผมยืนนะ
โอ้ ลืมปิดไอ้นี่ลืมปิดหน้าลอกลืมเปิดหน้าลอก
เขามีงานอะไรกันปาร์กเนี่ย โหรำคาญเสียงมากเลยถ้าพี่ร้องเพราะกว่านี้เยอะ
อยู่แล้วครับ อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยตรวจขึ้นขึ้นมาตัวคือเขา
อ๋อทางของจานนะครับ
มาแล้วครับอาปากมาเลยหนู มานี่อีหนูอย่าดิ้น เอออย่าดิ้น โอ้ โอ้ โอเค ใหญ่ ใหญ่ is a big
Yeah.
<laughs>
That's good.
โอเค
Yeah.
โอเค มาอีกแล้วครับอ้วนๆอีกหนึ่งตัว อ้วนๆอ้วนๆประมาณ 5-6 ขีดน่าจะได้เยอะ โอ้ติดมินมิน ฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้วันนี้ถ่าย โอ้โห
ได้กดถ่ายคลิปไหม
กดครับกดครับ ปลาเนี่ยกดครับ
ฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้วันนี้ถ่าย โอ้โห มาแล้วครับไซส์ บิ๊กเบิ้ม
งัดอย่างเดียว
โอ้
ตัวสำคัญแหละ
โอเคครับ
คลิปด้วยตอนนี้จะได้มาต่อกัน
โอ้โหเกือบ
ไซส์8 โล
โอเคครับ ตัวนี้นี่ ไอตัวนี้กัดจังหวะโรยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปปลา
พบูแล้วครับ อ้าว ปลาบู ฟองฟอดเลยตะกี้นี่กัดไม่โดน นี่ข้างหน้าพี่นี่ นี่ข้างหน้าพี่เลยนะ แทนโดนแล้วครับ คุดด้วยโอ้โหตัวนี้น่าจะ โล5บวก เอาคุด โล5บวกครับ เดี๋ยวไปดูตัวกัน ดูตัวกันไปดูตัวกัน มาแล้ว เข้ามาเข้ามา โอ้โห
นานเลย ไม้หรือว่าอะไรวะน่ะ
ขึ้นยากขนาดนี้
สอบว่าปลานั่นน่ะ
<laughs> ปลาเลยกระสอบครับ โอ้กระสอบมันดิ้นไม่ได้
ไง
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ขึ้นได้ไหมครับนี่ สวิงก็ไม่มี มีแค่ gripper
ยกได้ยกได้
โอ้ ยกได้ใช่ไหมครับ
ยกเลยดีครับ โย่
โอ้โห
ไปไม่ตายแล้วนะ เกือบหลุด
ดูกันครับดูกันครับ
โล8ไม่รุดเลยตัวนี้
โอ้โห
ก็ดี
เต็มปากเต็มคำครับดูก็ดีครับ
หาซื้อได้ สายตรงแทนกระดี่เหล็กโฆษณามา
ดีใช้ตรงแทนกระดีเหล็กนะครับ กัดดีครับกัดทั้งวันได้ตัว2 โลขึ้นไปตะกี้ก็ตัวนี้เลยครับกระดีโอ้โห ว้าว
Push up like claws, reel 'em in, break jaws, tides churn. Water's black, catching beasts, no turning back. Fight the depths, unleash wrath, fish your foe, cross our path.